ติดโควิดจนได้นะครับ รอดมาทุกซีซั่นซีซั่นนี้ไม่รอดนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็น logbook อี พี พิเศษนะครับ ที่พิเศษมากๆเลยก็ติดโควิดนะครับ หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งหมด สี่ เข็มด้วยกันนะครับ เข็มแรกกับเข็มสองในแอสตรานะครับ เข็มสามเป็นไฟเซอร์นะครับ แล้วก็เข็มสี่นี่เป็นโมเดอร์นาโมเดอร์นานะครับ คงไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่แล้วนะครับสำหรับการติดโควิดนะครับ มันเป็นเรื่องแบบเป็นโรคประจำเหมือนจะเป็นโรคประจำถิ่นไปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดติดแล้วจะรับมือกับมันยังไง มันเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับเราอ่ะ มันไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นไงครับ <coughs> หรือว่าแบบ เคยญาติเราเป็นอะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้แบบไปติดตามข่าวสารว่าจริงๆมันเปลี่ยนมันปรับเรื่องของระบบอะไรต่างๆไปกี่มากน้อยแล้วนะ ผมทราบผลในการติดโควิดของตัวเองเนี่ย วันจันทร์ที่ผ่านมาสองทุ่มนะครับ ซึ่งวันที่บันทึกอยู่ตอนนี้เนี่ยคือวันพุธนะครับ ช่วงช่วงบ่ายๆนะครับ ย้อนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ มันจะมีแค่วันพฤหัสตอนเย็นที่ไปกินข้าวกับเพื่อนนะครับ ไปไปไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่ง มันก็ต้องเปิดแมสนะฮะ ก็ เวลากินเวลาอะไรก็คุยกันปกตินะครับ เนี่ยผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันก็ หกเจ็ด วันแล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกที่ไปกินด้วยกันเนี่ยก็ไม่มีใครติดเลยนะครับ ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าผมไปติดมาจากตรงไหนนะครับ ซึ่งมันก็มีแค่เหตุการณ์ครั้งนั้นแหละนะครับ ที่น่าจะเป็นไปได้มากสุด ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในช่วงกลางคืนของวันอาทิตย์อ่ะมันจะมีอาการแบบระคายคอแล้วก็มีไอจามอยู่ตลอดอยู่อยู่เป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งผมเนี่ยปกติผมเป็นคนนอนนอนกรนนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเรานอนกรนหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คอแห้งทำให้เจ็บคออย่างนี้นะครับ จนเวลาประมาณสักสองทุ่มผมก็เฮ้ยมันอาการหรือว่าจะเป็นโควิดวะสงสัยก็เลย ตรวจ เอ ที เค มีนะครับเบอร์ที่จะติดต่อไปแจ้งในหน่วยในหน่วยงานต่างๆใช่ไหมครับ ผมก็โทรไปที่ หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเกริ่นมาตั้งแต่ตอนแรกว่าด้วยความที่เราเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบโรคโควิดมันมันมันรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่เราไงฮะผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารข้อมูลปรากฏว่าจริงๆเนี่ยเขา มีมีมีขั้นตอนที่ปรับเปลี่ยนไป ผมก็โทรไม่มีคนรับเลยนะครับไม่ไม่ไม่มีคนรับนานมากนะครับ บอกให้กดหนึ่งกดอะไรอยู่เงี้ยมันก็กดกดกดแล้วมันก็อะไรวะเนี่ยระบบอัตโนมัติคืออะไรอะไรเงี้ยไหนบอกว่าให้ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนประมาณดึกประมาณน่าจะสักห้าทุ่มมีเจ้าหน้าที่โทรกลับมานะครับ ก็บอกว่าเป็น หนึ่งสามสามศูนย์นั่นแหละเบอร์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 โทรมันก็โชว์อยู่แล้วแหละนะครับแต่ผมก็เอ๊ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เปล่าวะอะไรเงี้ยมาถามรหัสบัตรประจำตัวประชาชนเราอะไรเงี้ยก็ถามว่ามีเรื่องอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็น่ารักนะครับ ก็ อธิบายโน่นนี่นั่นแล้วเราก็บอกไปสุดท้ายก็ ทาง <coughs> เจ้าหน้าที่ก็แนะนำนะครับว่าให้ไปที่โรงพยาบาลที่ผมทำประกันสังคมมีมีประกันสังคมอยู่นะครับ ก็โอเคก็ก็วางสายไปนะครับตื่นเช้าขึ้นมาวันอังคารนะครับตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลที่ตัวเองมีประกันสังคมอยู่นะครับไปถึงประมาณสักสิบโมงก็สายแล้วแหละนะครับตอนที่รอคิวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหเริ่มหนาวสั่นมากมันครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับมันบอกไม่ถูกเลยคือแบบ มันรู้สึกทรมานมากอ่ะแล้วมันจะมีแล้วแบบจะไอจามอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยช่วงเวลาสองชั่วโมงที่รออยู่เนี่ยผมบอกตรงแล้วผมทรมานมากนะครับพอถึงเวลาบ่ายโมงนะครับเจ้าหน้าที่ให้อ่ากรอกเอกสารต่างๆนะครับแล้วก็เราก็ทำตามขั้นตอนไปนะครับรอรับยายาที่ได้มีอยู่ส มสี่ ชุดด้วยกันนะครับก็ได้ยามาก็เอากลับมากินที่นี่วันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วแหละนะครับหลังจากที่ตรวจพบวันวันจันทร์เนาะประมาณสองทุ่มนะครับอังคารไปโรงพยาบาลที่มีประกันสังคมอยู่นะครับตอนนี้ก็คือวันพุธนะครับก็เข้าสู่วันที่สามที่กินยาแล้วนะฮะอาการหนาวสั่นมันมันมันลดน้อยลงนะฮะมันลดน้อยลงแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะมีอาการไอนะฮะไอมีเสมหะอยู่นะครับระคายคอนะครับก็ต้องจัดการตัวเองนะฮะดูแลตัวเองทานน้ำอุ่นน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกินยานะครับต่างๆ ส่วนเรื่องของการไอนะฮะก็อาจจะมียายาอมยาอะไรเงี้ยคือเขาเตรียมไว้นะครับผมทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าโควิดเป็นอะไรยังไงแบบไหนมามันเพราะว่าเราอยู่กับมันมาสองปีแล้วนะครับแต่ว่าคนที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรอย่างผมเนี่ยพอมันมาเกิดอาการแบบพอมันมาเกิดอ่าโรคเกิดอาการแบบนี้กับตัวเองขึ้นมาก็มีความตกใจเหมือนกันนะครับก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่ามันเป็นประมาณนี้แต่ว่าถามว่า อาการมันน่าเป็นห่วงมากไหมอะไรเงี้ยผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่เขาเคยเป็นหรือว่าเคยติดมาแล้วเนี่ยเขาก็คงจะรู้สึกว่ามันมันก็เหมือนไข้หวัดนั่นแหละนะครับซึ่งผมก็ก็ยืนยันนะว่ามันก็อาการเหมือนไข้หวัดนั่นแหละนะครับแต่ว่าในช่วงวันแรกสองวันแรกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ สำหรับผมมันก็ค่อนข้างจะจะหนักพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการนำประสบการณ์ตรงของตัวเองนะครับมาเล่ามาแชร์ให้กับทุกๆคนฟังนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันให้มากๆนะครับไม่เป็นโควิดผมว่าดีกว่านะครับผม Logbook อี พี นี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ